<sighs> ทุกคนสบายดีไหมครับ เพราะว่าผมไม่สบาย เยี่ยม
ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม Honami ครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปประสบการณ์เกี่ยวกับหน้าหนาวกันนะครับ แต่งตัวไม่เข้ากับธีมเลยแฮะ งั้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า อุ๊ย ชุดเนี้ยแหละถึงจะเข้ากับธีม ไม่ใช่มึง
โอเค เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงเรื่องหน้าหนาวกันนะครับ ก็คือเรื่องความหนาว ใช่ หน้าหนาวไม่พูดถึงเรื่องหนาวได้ไงล่ะ ใช่ไหม เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่ประถมนะครับ ก็คือแม่กับพ่อผมพาผมไปต่างจังหวัดไปนอนบ้านอา แล้วบ้านอาเนี่ยแม่งรวยจัดเลย ติดแอร์สามเครื่อง แต่ละเครื่องแม่งเปิดต่ำสุด แล้วมึงคิดดูสิ คนที่เป็นหอบ และคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่อนแออะ เออ อย่างผมอะ จะอยู่รอดหรือ เฮ้อ ผ้าห่มสามชั้นยังเอาไม่อยู่เลย เผลอๆ สี่ชั้นด้วยซ้ำไป เรื่องต่อไปครับผมก็คือเรื่อง กินไอติมตอนหน้าหนาว ใช่ ทุกคนคิดว่ามันแปลก แต่ผมไม่หรอกนะ เพราะผมเป็นคนที่ชอบกินไอติม แล้วแน่นอนไอติมที่ผมกินนั้น ต้องแน่ใจว่ามันเพิ่งออกมาจากถัง ผมชอบกินไอติมตอนหน้าหนาว แค่เรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึง เออ ป่าบอกว่าเจ็บแต่ว่า โอ้ย ปากได้ปากให้ เนี่ย คลิปรถเข้าเองเนี่ย มึงจะพากมันก็ไม่รอด มัวแต่นั่งตีป้อมอยู่นั่นแหละ ไปทำงานเว้ย ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ พอดีห้องน้ำไปทางไหนวะ อ๋อ ขึ้นไปทางซ้ายบน ขวา ซ้ายบนอะ ไปไกลๆ โทษทีนะ พอดีแถวนี้มีคนจัดปาร์ตี้กันปะ เอ๊ะ มันจะมาอะไรกันนักกันหนาเว้ย มาจากมิติไหนเว้ย คนพากย์ก็พากย์ไม่ทันเว้ย ต่อต้านสุดชีวิต โดยคลิปนี้เป็นการรวมตัวละครทุกตัวที่ผมสร้างขึ้นมาครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ